สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะมาจ้าวันนี้อยากกิน หมูสะดุ้งนะคะหมูราดพริกวันนี้เหยาะน้ำปลาร้าด้วยผักที่ได้แก้มนะคะผักติ้วหลังบ้าน หญ้าตั๊กแตน เอาน้ำลายแตก <laughs> ดอกสิงโตสดๆนะคะเนาะ ปู่บอกว่าปิสบรุมก็คือ ดอกฉี่หมานะ <laughs> ฝรั่งบอกแต่กินได้นะคะ ผักป่าผักป่าผักติ้ว วิทโลบมาจ้าอยากกินแซ่บๆเนาะหลังจากไปรับเด็ก เลิกเรียนครึ่งวันวันนี้วันพุธเนาะเฮ้ย บอกเลยเวลาวิ่งเร็วมาก จากอันนั้นเข้าอันนี้วันนี้สารพัดนะคะตั้งแต่ตื่น ยังไม่ได้หยุดยังไม่ได้กินข้าวเคลียร์เด็กนั่งกินข้าวด้านนู้นแล้วเนาะ มาบริการตัวเองหน่อยนะคะพี่น้องคะ มากินด้วยกัน เวลาน้อยเหลือเกินวิ่งไม่ทัน หมูหั่นใหม่ๆจี๊ดจี๊ดจี๊ด อุ้ย วัดเซ็กแย่ ปลาดง ผักชี ขมก็เริ่มอร่อยนะ ดอกไม่ขมเท่าใบนะคะ ของป่าทั้งนั้นเลยเก็บหลังบ้านผักติ้ว วิโลบนี้ก็ขมนิดหน่อย แซ่บๆตักข้าวมาด้วยนะ ปู่กำลังทอด แฮมไอหมู เบคอนชิ้นใหญ่นะอย่างหนา กินกับขนมปัง สดชื่นแล้ววันนี้ปล่อย ไว้ทำอาหารเย็นให้กินทีเดียว เชื่อไหมตั้งแต่ตื่นยายจ๋าไม่ได้หยุดนะวันนี้วันพุธ อันนี้สะเดา เก็บมา 4-5 ยอดเวลากินเมจ๋าก็จะเก็บมาแบบนี้ ไม่ต้องเยอะมากเนาะ นี่ไม่ได้ลวกลองกินสดดิ ขม <laughs> ขมพี่น้องต้องลวกซะหน่อย บอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ แต่ดอกสิงโตปีที่แล้วซุปไข่ทอดปีนี้ยังไม่ได้ซุปเลย เล่นมากินดิบก็อร่อยดีนะคะ
กิน เค็ม
ช่วงนี้ก็จะเห็นเมนูผักป่า แกมแกมหญ้าตั๊กแตน แซ่บพี่น้องจ๋าข้าวร้อนๆหุงรอเด็ก น้ำปลาร้ายั่วไหลลงข้างล่าง มันตะแคงอยากให้เห็น ตั้งยังไงให้เห็นสวยๆนะฮะ ตั้งกล้องกินอาหารยายจ๋ายังทำไม่สวยเลยนะพี่น้องจ๋า เผ็ดสะใจมาก ตาแจ้ง ไม่ได้อิ่มยังคะ มาทางนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อิ่มยังคะ
ยังเลยค่ะ
เอากล่องกระดาษทิชชู่มาให้ยายที่หนูยกไปอ่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำปลาร้าอร่อยเป็นน้ำจิ้ม อย่างยั่วเลยพี่น้อง มันต้องอย่างเงี้ยตัวจัด เอาน้ำยาขนมจีนออกไว้นะ แต่พอหั่นเนื้อหมูเกิดอยากไปกินหมูสะดุ้งนะ ไม่เป็นไรนะคะ น้ำยาขนมจีนเดี๋ยวไว้ พรุ่งนี้เลิกงานมา จัดเนาะ บอกเลยว่าเผ็ดสะใจ มีแฮงมีแฮง ขอเติมพลังตัวเองก่อนนะคะเราได้ลุยงานต่อ อาหารมื้อแรกวันนี้กินเผ็ดเลยแสบท้องนะคะ นี่ดอกผักติ้ว ใบงามนะคะใหญ่เปรี้ยว มีแหง หมูลวกแบบสะดุ้งไฟร้อนๆเดือดๆหวานๆ
Nice.
แต่ยายจ๋านี่จะให้กินดิบเลย
No.
ไม่ไหวนะคะไม่รอด ล้างแล้วเขาก็เหี่ยวเนาะ พูดถึงหญ้าดอกสิงโต ล้างแล้วเขาก็กางไม่สวย เผ็ดเผ็ด เจอข้าวร้อนๆนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะฮะ น้ำปลาร้ายั่วๆ ยายจ๋าเป็นคนอะไร เขาเรียกว่าทำน้อยกับเขาไม่เป็น
หมดแล้ว
อิ่มแล้วโอเคเก็บลูก งานบ้านเนี่ยมันไม่มีวันเสร็จนะพี่น้องคะ เดี๋ยวได้อ่านกลางวันเดี๋ยวก็ต่อเย็นอีกเด็กๆสำหรับตัวยายจ๋ากินรอบนี้ก็อิ่มไปเลยนะคะ แต่เด็กๆแล้วก็ไปต่อปูต่อผัวอีก คำว่าแม่บ้าน อันนี้คือของแท้เด้อ จมแต่กระเฮ็ดพี่น้องจ๋า ก็ยังดีนะคะฝรั่งบอ ต้องเฮ็ดงานเฮ็ดอาหาร3 มื้อ เนาะ
กามี
เช้าเที่ยงตัวไผ่ตัวมันช่วยเหลือกันเองแต่สำหรับเด็กๆเราก็ต้องดูแลเนาะ โอ้ย อิ่มแล้ว แซ่บท้องขนาดเลย กินข้าวมื้อแรกเจอเผ็ดเลย พอแล้วพี่น้องคะ แซ่บยั่วหมูสะดุ้งใส่น้ำปลาร้าครั้งแรก มีแห้งพี่น้องจ๋ากับผักป่าแซ่บๆหญ้ากระตะกระแตนคินฮอตเป็นเก็บผักบ้านเฮา ผักติ้ว ฮอทดอกสิงโตแซ่บเป็นยาอีกต่างหาก คลิปนี้ยายจ๋าฝากไว้แค่นี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้าติดตาม ครัวต่างแดนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันจ้าสวัสดีค่ะ ทางนี้นะคะปู่ก็มาแอบกินขนมปังทอดไข่ใส่ เบคอนชิ้นหนา โตๆอยู่ในครัวลูกสะใภ้กินแซ่บ อันนี้ทำเองนะคะ อันนี้ทำเองยายดามาทำอะไรอิ่มแล้วอะ
ไปดู
มาดู นี่เลยแบบง่ายๆไม่เลี้ยงยากนะคะ นู่นขนมปังทาเนยไว้ด้านโน้น เตรียมหั่นไม่มีฟัน หมากระเล็กกับป้าป้า